กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในชื่อสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทหารกลาโหม สวพกห ซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักด้านการวิจัยและพัฒนาการทหาร ขึ้นตรงต่อสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม โดยรวมการทั้งนโยบายและงบประมาณการวิจัยไว้ที่ระดับกระทรวงกลาโหม และแยกการปฏิบัติการวิจัยตามเหล่าทัพ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อหน่วยเป็นสำนักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม สวทกห และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม หรือ วทกห โดยมีที่ตั้งหน่วยงานณอาคารสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ศรีสมาน ชั้น สาม และในส่วนศูนย์วิจัยและพัฒนาการทหารกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม มีที่ตั้งอยู่ณซอยตรีมิตร ถนนพระรามสี่ กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม มีโครงสร้างการจัดประกอบด้วย สำนักนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการทหาร สำนักมาตรฐานทางทหาร กองแผนและโครงการ กองกลาง สำนักงานงบประมาณ และสำนักงานการเงิน กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม มีหน้าที่พิจารณาเสนอความเห็น วางแผนอำนวยการประสานงาน กำกับการและดำเนินการเกี่ยวกับกิจการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ตลอดจนบริหารจัดการเกี่ยวกับนโยบายและยุทธศาสตร์ แผนงาน โครงการและงบประมาณ ให้เป็นไปตามนโยบายด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหม โดยมีเจ้ากรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม เป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญได้แก่ งานด้านนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศ กำหนดนโยบายแนวทางบริหารจัดการงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหม เพื่อนำไปสู่การผลิตใช้งานในกองทัพและสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ รวมทั้งสร้างความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับส่วนราชการและภาคเอกชนทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ งานด้านการวิจัยและพัฒนา การวิจัยและพัฒนาการทหารด้านยุทโธปกรณ์และหลักการที่สำคัญที่นำไปใช้ในการแก้ปัญหาของหน่วย เพื่อทดแทนการสั่งซื้อยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศ รวมทั้งการเพิ่มขีดความสามารถและความพร้อมรบของกองทัพ การวิจัยและพัฒนาเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาการก่อความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ การวิจัยและพัฒนาเพื่อดำรงสภาพหรือเพิ่มประสิทธิภาพยุทโธปกรณ์ของกองทัพ เป็นการยืดอายุการใช้งานยุทโธปกรณ์ให้ใช้งานได้หรือปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น งานด้านการมาตรฐานทางทหาร กำหนด ควบคุม ตรวจสอบ และรับรองมาตรฐานผลงานวิจัยและยุทโธปกรณ์ทางทหารตามหลักมาตรฐานสากล จากอดีตจนถึงปัจจุบันกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมได้ดำเนินงานด้านการวิจัยและพัฒนาจนสามารถนำผลงานวิจัยไปผลิตใช้ในราชการ และเข้าสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เช่น ปืนเล็กยาวขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร ปืนเล็กยาวขนาด เก้า มิลลิเมตร ชนวนหัวกระทบแตกไวถ่วงเวลาสำหรับลูกระเบิดยิงจากเครื่องยิงลูกระเบิด เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม หนึ่งสามสอง เอ หนึ่ง แบบอัตจรล้อยาง ระบบรับแรงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร บนรถสายพานลำเลียงพลแบบ แปดสิบห้า แบตเตอรี่สำหรับรถยานเกราะล้อยางแบบ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม มุ่งมั่นที่จะเป็นองค์กรหลักด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหม เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม อย่างเต็มขีดความสามารถ ด้วยความรอบคอบและมีหลักการ สนับสนุนกองทัพและส่งเสริมสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ อย่างมีคุณภาพและนำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป